แต่ฟังนะบางคนบอกว่าเรเนซองส์มันก็แค่ศิลปะจะเรียนไปทำไม
เพราะว่าศิลปะยุคเรเนซองส์เราได้ยินมาเยอะมีโกธิกมีอะไรต่างๆแล้วก็มีเรเนซองส์
นี่แต่ต้องบอกว่าศิลปะยุคเรเนซองส์มันมหัศจรรย์กว่านั้นนะครับ
อ่า
คนที่อยากให้จำคำนี้ครับว่าถ้าเมื่อสักครู่เคนบอกว่าแล้วมหาอำนาจในยุคนั้นคือใคร
โลคืนวันผ่านไปใจหายพันเปลี่ยนกลับกลายเสมอ
มหาอำนาจยุคนั้นก็คือนครรัฐอิตาลี โดยเฉพาะนครรัฐฟลอเรนซ์ และคนที่รวยที่สุดในยุคนั้น
ผ่านเดือนคืนปีก็ไป
ผมเรียกคำว่าน่าจะเป็นเจฟเบซอสสมัยนี้นะฮะ คนนั้นมีมี
ยามลงคื
นามสกุลว่าเมดิชี
นเปลี่ยวแสงสิบน้อยห่างไกล
เมดิชีนะฮะจะมีรุ่นพ่อคือคอมมิโซ
แดนทิพย์สวรรค์เพาะปลีเบ่งบานงามล้วนไม่ยน
กับคนลูกโลเรนโซ
เรื่องอะไรหวานก็กังวลเรื่อง
เหล่าเซียนน้อยเที่ยวชมสุขเหลือคณา สวยพาสุขใจอุราสุดงามตานั้นรออีกชม โลกโลกีดินแดนเราชน เห็นสิทธิ์เพลิดเพลินเบิกบา
ชีวิตอาจจะวุ่นวายไม่ว่าตลอด แต่คุณก็จัดการมันได้และนั่นคือเหตุผลที่เราสร้าง
นเนิ่นนานไม่คืนถิ่นเล
Roomba Combo เจ เจ็ด Plus ที่สูบกู้ดูดฝุ่นและถูพื้นแบบ
ย เคลิ้มฝันอยู
hands-free ตัวแรก
่เลยหลงจนพลัดเปลี่ยนทาง
และเป็นหนึ่งเดียวที่มีแผ่นถูพื้นแบบยกโดยไม่สัมผัสพื้นและไม่เปียกเลอะเทอะ
ความทุกข์ความฝันอำพรางสิทธิ์อย่าวนเวียนเรื่องกร
รวมถึงหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางชิ้นเล็กๆดังนั้นคุณจึงไม่ต้องเก็บกวาดพื้นก่อนที่จะทำความสะอาด
รม ให้ตนนาเดินทิศทางพลังเลื่อนลอย
แต่คุณรู้ว่ากดชาร์จไฟและล้างฝุ่นออกจากถังเมื่อไหร่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Roomba Combo เจ
คล้อยตามราคีสุดจม
เจ็ด Plus แล้วทุกอย่างจะสะอาดหมดจด
สิ้นแรงน้ำตาสวง
โลเรนโซเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเมดิชี
จัด งานเลี้ยงยินดีเราเส
ทำอาชีพอะไรครับ ทำอาชีพอะไรรู้ไหมฮะ กู้เงินไงครับ
ียน
ปล่อยกู้ไงฮะธนาคารเป็นธนาคารที่ใหญ่มาก
หลงหวางานนี้เสมื
และในช่วงนั้น
อนสิทธิเพียรสมบูรณ์เปี่ยมธร
การเขียน book รายจ่าย
รม
รายได้ยุคนี้นะครับ
บรรลุกลับ
โดยตระกูลเมดิชีนะครับ อ๋อที่เราเขียนกันทุกวันนี้เริ่มจากตรงนั้นเริ่มจากเมดิชีครับ
สุขสมชมทิพย์รื่นรม
เมดิชีรู้ว่า
การสามเพียรและอดทน
อันนี้รายได้รายจ่ายแล้วออกมาเป็น bottom line อันนี้ก็มาจากเมดิชีนะฮะโอเคเมดิชีเนี่ยให้เงินกู้เยอะแยะมากมาย
ศรัทธาหลักธรรมออกเดิ น
และเมดิชีเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานศิลปะมาก
แม่มารดา เฝ้ารอแสนนาน
แล้วก็เอาศิลปินเนี่ยหลายๆคนเข้ามาหนึ่งนั่นคือโดนาเตลโล
อย่าลืมหลงว่าเปิดงาน
อ่ะแล้วก็อีกคนก็คือเลโอนาร์โดดาวินชี
อ่า
กลับ
นะฮะ
เฮียขอหยุดนิดนึง
บ้านมาให้ชื่นช
ผมถามแสดงว่าเมื่อกี้เท่าที่เราฟังเนี่ยจากอาณาจักรออตโตมันบุกมาตีจากเรื่องโรค
ม
แสดงว่าที่เขา enlighten หรือผมเรียกว่า wake up call
อืม
เกิดจากวิกฤต
ใช่ครับ
ทุกวิกฤตมีโอกาสคืออย่างนี้เลย
โอ้โหเคนพูดได้ดีมากแต่ประเด็นคือ
จัด งานเลี้ยงยินดีเหล่าเซียน
เขาช่างสังเกตครับ อิตาลีต้องยอมรับนะครับว่าอันนี้เป็นข้อที่เหมือนกันนะระหว่างไทยกับอิตาลีนะอันนี้ต้องยอมรับไปถามคนอิตาเลียนเขาก็จะบอกเราเหมือนว่าเขาเหมือนเราเราก็เหมือนเขา
หลงหวางานนี้เสมื อนสิทธิเพียรสมบูรณ์เปี่ยมธร
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากเขาคือความช่างสังเกตนะฮะ
รม บรรลุกลับ
เขาสังเกตหลายสิ่งหลายอย่างมาก
สุขสมชมทิพย์รื่นรม
อย่างเมดิชีบอกว่า
การสามเพียรและอดทน
เขา รู้สึกว่า บ้านเมืองเขาเนี่ย
ศรัทธาหลักธรรมออกเดิ
ทำไมอย่างเช่นจิตรกรรมหน้าตาแบบเดิมๆ
น แม่มารดา เฝ้ารอแสนนานอย่าลืมหลงว่าเปิดงานกลับบ้านมาให้ชื่นชม